สวัสดีครับพี่เฮงครับ
สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะท่านนักลงทุนค่ะ
ครับตัว W วาแล้วกันนะ ตัววาประกาศงบออกมาแล้วพี่เข่งเห็นงบ
อยู่
Q4 โอ้โหดีมากเลยกระโดดขึ้นมาจาก600ล้านเป็น 2,400 ล้านตรงนี้ดีจากอะไรแล้วตรงนี้เราคาดเอาไว้หรือเปล่า หรือว่ามันแบบ positive surprise เลยเดี๋ยวให้พี่เข่งวิเคราะห์ให้ฟังเลยครับ
ค่ะได้ค่ะแต่ขออนุญาตเริ่มที่ WHAUP ก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของ
เชิญครับ
WHA นะคะ WHAUP นะคะก็ งบประกาศออกมาเนี่ยกำไรสุทธิคือ365ล้านนะคะแต่ว่าเรา adjust รายการพิเศษต่างๆเนี่ยกำไรจาก ธุรกิจหลักจะอยู่ที่246ล้านบาทนะคะ หลักๆที่เรา adjust ตรงนี้ก็จะเป็นพวกFX หรือว่าจริงๆไตรมาสนี้มี รายการพิเศษคือ Gecko One นะคะเขาเคลมประกันได้สัดส่วนของ WHAUP จะอยู่ที่178ล้านเราก็เอาออกนะคะไม่รวม ใน Core Profit นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดู year on year นะคะ Core Profit จะเพิ่มขึ้นก้าวกระโดด 180% นะคะ เพราะว่า Equity Income ที่ดีขึ้นนะคะจาก67ล้านเป็น313ล้านนะคะ Equity Income ที่ดีขึ้นมาจาก2เรื่องค่ะอันแรกเลยก็คือเรื่องของโรงไฟฟ้านะคะปีที่แล้วเนี่ยโรงไฟฟ้ามีการ ปรับค่า FT ขึ้น นะคะในขณะที่แก๊สเนี่ยต้นทุนลดลงนะคะแล้วเรื่องที่2ก็คือน้ำที่ เวียดนามนะคะหลักๆก็คือดงริเวอร์ค่ะเขาขาดทุนน้อยลง นะคะก็เลยทำให้ดีขึ้นนะคะแต่ถ้าดู Q on Q ก็จะลดลง 25% นะคะก็เป็นเพราะ ขอโทษค่ะ Q on Q จะลดลง 56% นะคะก็เป็นเพราะเรื่องของ equity income เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น กำไรจากโรงไฟฟ้านะคะอันนี้เราจะไม่รวมGecko One ที่178ล้านไว้ในนี้นะคะถ้ารวมก็จะสูงกว่านี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นธุรกิจ โรงไฟฟ้าที่เป็น SPP นะคะอันนี้เป็น ส่วนของที่ขายให้ Industrial User โดยตรงนะคะจะเห็นว่า ปีนี้ค่ะ23จะเห็นว่าช่องว่างนี่คือ Margin นะคะจะสูงกว่าปี22นะคะ22นี่บางไตรมาสนี่ Margin ติดลบเลยนะคะเป็นเพราะว่า ค่า FT ไม่ได้ปรับตาม cost ไม่ได้สะท้อนตาม cost นะคะ แล้วอันนี้เป็นกำไรของธุรกิจน้ำนะคะหลักๆคือดงริเวอร์นะคะจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนตั้ง86ล้านนะคะไตรมาสปีนี้เนี่ยปี22เนี่ยขาดทุน86ล้านนะคะไตรมาส4แต่ว่าไตรมาส4 23เนี่ยขาดทุนแค่8ล้านคือ operation เขาดีขึ้นนะคะเขาได้ปรับค่าน้ำขึ้น volume น้ำก็ขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เรามองว่าเดี๋ยวปี24เขาจะเริ่ม turn เป็นกำไรนะคะ อันนี้มาดูภาพรวมของ outlook ปีนี้นะคะ24นะคะเราก็มองว่ากำไรก็ จะเติบโตต่อเนื่องนะคะจาก 1,400 ล้านเนี่ยเป็นพันเกือบ 1,600 ล้านนะคะหลักๆเลยก็คือ ธุรกิจน้ำ นะคะที่มีการเติบโตต่อเนื่องแล้วก็ Deliver อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าจะ turn เป็น profit นะคะแล้วก็ตัวไฟนะคะธุรกิจโรงไฟฟ้าก็จะดีต่อเนื่องด้วยค่ะ คำแนะนำเราก็เป็น buy นะคะ target price เรา 5.20 บาทค่ะคุณอาทิตย์ อันนี้มาถึง WHA นะคะตัวที่คุณอาทิตย์ถามเมื่อกี้นะคะก็กำไรนะคะจากธุรกิจหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 2,400 ล้านบาทนะคะ ก็ อันนี้ in line กับที่เรา forecast ไว้แล้วก็ in line กับ consensus ด้วยนะคะถ้าดู year on year จะลดลง 16% นะคะเพราะว่าปีที่แล้วมันเกือบๆ 2,900 นะคะ หลักๆเลยก็คือปีที่แล้วเนี่ยเขาขาย asset เยอะกว่าปี 23 นะคะ ปี 22 เนี่ยเขาขาย asset ไป 5,000 กว่าล้านนะคะเขาขายเข้า 2 กอง WHART แล้วก็ WHAIR นะคะส่วนไตรมาส 4 ปีที่แล้ว 23 เนี่ยเขาขายแค่กองเดียว WHART ที่ 3,700 ล้านนะคะกำไรก็เลยลดลงเป็นธรรมดาค่ะ ส่วน ถ้าดู equity income นะคะซึ่งตรงนี้หลักๆก็จะมาจาก โรงไฟฟ้าแล้วก็ดวง River นะคะก็จะเห็นว่าดีขึ้นนะคะ ในนี้มีกำไรของ ตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวที่เขาขาย asset เข้ากองทุนนะคะพอดีเขาจะรับรู้รายได้ 2 อย่าง อันแรกคือถ้าเป็น asset ของเขาเองเนี่ยก็จะรับรู้เป็น consolidate เข้ามานะคะแต่ว่าถ้าเป็น asset ของ JV เนี่ยก็จะรับรู้ที่บรรทัด equity บรรทัดนี้ นะคะ แต่ถ้าเราดู Q on Q จะเห็นว่าดีขึ้นมากนะคะเพราะว่ามี asset monetization ในไตรมาส 4 นะคะ แล้วก็น้ำ ไฟฟ้าก็ดีขึ้นด้วยค่ะ มาดูยอดโอน ไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะคะจะอยู่ที่ 1,190 ไร่นะคะก็จะน้อยกว่าตอนปี 22 นิดนึงนะคะแต่ถ้าดู Q on Q เนี่ยจะเห็นว่าก้าวกระโดดจาก 300 ไร่เป็นประมาณเกือบ 1,200 ไร่เลยนะคะ ทีนี้มาดู Outlook นะคะ Outlook ของปีนี้เนี่ยเราก็มองว่ากำไรจะเติบโตต่อเนื่องนะคะเรามองว่ากำไรเนี่ย โต 4% ขอโทษค่ะโต 6% จากปี 23 นะคะ กำไรก็จะ drive ด้วย ดวงริเวอร์ที่ turn เป็น profit ใช่ไหมคะแล้วก็ ยอดโอนที่ดินที่ดีขึ้น นะคะ ยอดโอนที่ดิน ที่เรามองว่าจะสูงขึ้น นะคะแล้วก็เขาจะมี dividend income จากกองทุนเยอะขึ้นด้วยนะคะก็ มันก็จะโตตามกองทุนที่เขาเพิ่มทุนเข้าไปทุกปีนะคะก็ว่าเขาจะถือประมาณ 15% ในกองทุนอยู่นะคะ ก็จะทำให้กำไรปีนี้ที่เติบโต 6% นะคะส่วนทางด้าน Land Sales นะคะปีที่แล้วเนี่ยจบที่เกือบ 2,800 ไร่นะคะปีนี้เราทำ 2,400 ไร่ต้องบอกว่า Conservative นะคะ Target ของบริษัทคือ 2,275 ไร่ค่ะคุณอาทิตย์ แต่เราก็มองว่าที่เราเห็นนะคะ flow ของลูกค้า enquiry ที่เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างหนาแน่นนะคะแล้วมันไม่ใช่หนาแน่นเฉพาะว่าคนเดียวมันทุกคนนะคะแสดงว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่มันยังแข็งแกร่งอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าเนี่ยค่ะ ปีนี้เนี่ย ยอดขายเขาน่าจะ beat ปีที่แล้วได้ด้วยนะคะน่าจะ beat เราแล้วก็น่าจะ beat forecast ของตัวบริษัทเองปีที่แล้วเขาก็ปรับเป้าขึ้นไป3รอบนะคะคุณอาทิตย์กว่าจะได้ 2,800 จบที่คือเริ่มต้นที่ประมาณ 1,500 นะคะ 1,500 1,750 มา 2,200 แล้วก็มา 2,700 เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็หวังว่าเทรนด์ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ไตรมาสหนึ่งเราก็เชื่อว่ายอดเซ็นสัญญาน่าจะสูง นะคะน่าจะสูง year on year นะคะเพราะว่า เราเห็น flow ของลูกค้าเห็น flow ของ สัญญาที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะอะค่ะคุณอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ยังแนะนำซื้อนะคะ target price เรา 5.40 บาทค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่เคงครับแล้วถ้าให้เลือกสองตัวนี้ นะครับพี่เคงชอบ ตัวไหนมากที่สุดครับ
คือจริงๆชอบทั้งสองตัว คมเนี่ย ชอบ WHA อันดับหนึ่งนะคะรองลงมาก็จะเป็นอมตะแต่ถ้าเทียบธุรกิจอย่างวาอัพมีทั้งน้ำและไฟเนี่ยก็จะไปเทียบกับไทยแท็บวอเตอร์เราก็จะชอบ WHA UP มากกว่า นะคะ
อืม ก็คือขึ้นอยู่กับนโยบายของการลงทุนของแต่ละคนเลย ถูกไหมครับพี่เคงครับ
ค่ะใช่ค่ะคืออย่าง WHAUP เนี่ยค่ะ สัญญาบริหารจัดการขายน้ำของเขาเนี่ยอายุยาวนะคะเขาเหลือประมาณ
อืม
40-50 ปีนะคะแล้วก็
โอ้โฮ
ทางด้านไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มีการเพิ่ม solar rooftop เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็แถมจะมีโครงการ M&A ที่เวียดนามด้วยนะคะ คือยังมี opportunity ที่เติบโตว่างั้นเถอะนะคะ แต่ว่าสำหรับตัว TTW เนี่ย เรายังไม่เห็นแนวโน้มที่เขาจะได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็รอบนี้เนี่ย หลังจากงบออกเนี่ยเรา factor in แบบ ให้เขาได้ต่อสัญญาอายุสัมปทานของ โรงน้ำปทุมธานีเนี่ยไป 20 ปีเลยนะคะ ก็คือ 10 ปีเนี่ยเขาประกาศมาแล้ว แล้วเราก็ factor in เข้าไปแล้ว ถูกไหมคะ แล้วเราก็บอกว่าให้อีก
ครับ
10 ปีเลย เพราะว่าตามสัญญาเนี่ยบอกว่าสัญญาเดิมเนี่ยถ้าหมดอายุแล้วเนี่ยสามารถต่อสัญญาได้อีก 2 ครั้งครั้งละ 10 ปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอจบ 10 ปีนี้เนี่ยเขาก็จะต้องไป negotiate ใหม่นะคะ แต่เราก็ assume ว่ามันเป็นสัญญาเดิมไปเลย ต่อไปเลย 20ปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
target price เราก็อยู่ที่ประมาณ 9.40 บาท ก็ยังต่ำกว่าราคาบนกระดานค่ะ ทีนี้ส่วนที่ดีของไทยแท็บเนี่ยก็คือ CKP นะคะ เพราะว่า CKP เขายังมี หลวงพระบางนะคะที่จะเข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากว่า CKP เนี่ยเขาก็จะมี เขาก็ list อยู่ในตลาดนะคะ เราก็เชื่อว่า ถ้า CKP ดีเนี่ยเราก็ซื้อ CKP โดยตรงเลยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อผ่านไทยแท็บวอเตอร์ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
อืม แหมนะครับฟังไปฟังมาก็เหมือนรักพี่เสียดายน้องนะครับพี่เข่งครับแต่ก็แนะนำซื้อทั้ง2ตัวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัว WHA นะครับให้ราคาเป้าหมาย 5.40 บาท ส่วน WHAUP ให้ราคาเป้าหมาย 5.20 บาท นะครับก็แนะนำซื้อทั้ง2ตัววันนี้ขอบพระคุณพี่เข่งมากๆนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ